ถ้าเราฉีกแบบนี้จะดีที่สุดครับ ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่นะครับแต่ถ้าสำลีเราไม่ต้องฉีกก็ได้ครับ
ไล่แมลงสาบกำจัดหนูมาดูสิ สวัสดีครับทุกท่านเรฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ บ้านใครแมลงสาบเยอะ บ้านใครหนูมารบกวนในบ้านทำลายสิ่งของมากัดนู่น กัดนี่ มาขี้เลอะเทอะ และยังนำเชื้อโรคมาสู่เราด้วยนะครับสำหรับสัตว์ทั้งสองอย่างนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาแนะนำสิ่งนี้เลยครับ ที่เราหาได้ง่ายๆ หาซื้อง่ายจริงหรือเปล่าทุกท่านแถวบ้านมีแน่นอน ลองไปหาซื้อมา ไล่กำจัดหนูกำจัดแมลงสาบในบ้านสุดยอด ยังเรานำขวดเปล่าแบบนี้1 ถึง 2 ใบ แต่ถ้าเราอยากจะทำได้เยอะ เราก็ใช้ขวดเปล่าเยอะๆครับ ตัดนิดหน่อย เราตัดขวดพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ตัวช่วยเป็นกระดาษทิชชู่แบบนี้ หรือจะเป็นสำลีก็ใช้ได้ครับ ช่วยดูดกลิ่นหรือซับกลิ่นของเหล้าขาวให้อยู่ได้นานที่สุด ใส่ไปเพียงนิดหน่อยก็พอ ถ้าเราฉีกแบบนี้จะดีที่สุดครับ ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ แต่ถ้าสำลีเราไม่ต้องฉีกก็ได้ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เพียงพอ เสร็จแล้วเราก็ใส่เหล้าขาวลงไปเลย กลิ่นเนี่ยสุดยอด ความฉุนก็สุดยอด และยังมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ ไล่กำจัดหนูและแมลงสาบในบ้าน บ้านเรารกแบบนี้หรือเปล่า ถ้ารกแบบนี้หนูชอบมาเล่นและมาอาศัยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำเหล้าขาวและกระดาษทิชชู่ใส่ลงในภาชนะแบบนี้นำมาไล่และกำจัดหนูได้ดีมาก ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับนำมาวางตามจุดต่างๆในบ้านแบบนี้หนูไม่มารบกวนบ้านเราอีกต่อไปและยาวนานจะมีอายุอยู่ได้ 7 วันเลยครับ แมลงสาบหรือกลิ่นที่สุดยอดนะครับของเหล้าขาวและยังมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่โคตรฉุนเลยครับ แต่เราจะต้องระวังหกนะครับ เมื่อเรานำมาไล่และกำจัดแมลงสาบในตู้เสื้อผ้า เพราะว่าในนี้จะเป็นน้ำนะครับนำมาวาง ในตู้เสื้อผ้าได้เลยครับ จะมีอายุอยู่ได้ประมาณ 14 วันเลยครับ ตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ จะปลอดจากแมลงสาบนะครับ มารบกวนมาขี้เลอะเทอะ และมาทำรังอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเราเลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องชัย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ แต่ถ้ากินหมดหรือ น้ำของเหล้าขาวแห้ง เราก็นำมาเปลี่ยนใหม่ได้ครับ